จุดเริ่มต้นของศิลปินวันนี้ไปดูจุดเริ่มต้นของ Belle and Sebastian นะครับก็เป็นวงสัญชาติสกอตเนาะแนวเพลงจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการถกเถียงกันนะครับระหว่างตัวศิลปินเองกับคนที่ให้คำจัดกำจัดจำกัดความของวงนะครับคือวงเขาค่อนข้างที่จะ แปลกหน่อยคือใช้เครื่องดนตรีที่มีทั้งฟลุตทั้งเชลโลทั้งทรัมเป็ตนะครับหลายๆครั้งก็จะมีคนจำกัดความว่าเป็น chamber วง chamber อะไรเงี้ยเครื่องสามชิ้น แต่ว่า โดยหลักๆแล้วพวกเขาก็เป็นเป็นเป็นป๊อปนั่นแหละนะครับผม ทีนี้เขา ก่อสร้าง วงขึ้นมาในช่วงเริ่มแรกนะครับมันก็คือการลงมือทำเอง Independent ก็คือการ เป็นวงอินดี้ขึ้นมาก่อนนะครับด้วยเครื่องดนตรีที่มันแปลกชิ้นเนี่ยแหละนะครับสังเกตดู วงอินดี้ในบ้านเรายุคแรกๆเนี่ยก็จะเป็น วงที่อาจจะมีเครื่องดนตรีที่ แปลกแหวกแนวจากชาวบ้านเขาก็ดูแบบแผนมาหรือว่าเป็นวงที่มีเครื่องดนตรีน้อยชิ้นอาจจะแค่กลองเบสกีตาร์แล้วก็ sound อาจจะแบบเป็น sound ด้านการทดลองคือสมัยนั้น ทรัพยากรในการอัดเนี่ยมันจะไม่ได้เท่ากับทุกวันนี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่เท่าทุกวันนี้ก็เลยอาจจะได้ sound ที่มันแปลกๆไม่ได้ดีเท่าทุกวันนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นในยุคนั้นแหละนะครับนี้เขาก็เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นอ่ะคือไม่ได้แค่แบบเออเอาเครื่องดนตรีที่มันไม่มีใครเอามาผสมรวมกันมาทำวงนะครับแต่ว่าเขาเอามาทำแล้วแหละ เป็นอินดี้ในช่วงแรกนะครับแล้วเขาก็พยายามก้าวต่อไปจนพวกเขากลายเป็น mainstream ได้นะครับคือมันไม่ใช่ว่า เราทำสิ่งที่แปลกแล้วเราก็ต้องเป็นอินดี้เป็น ขัดขืนเป็นขบฏต่อไปแต่ว่าเราสามารถที่จะทำไอ้เรื่องที่แปลกนั้นอ่ะ ให้เข้าไปอยู่เป็น mainstream ได้เป็นพื้นหลักเป็นฐานหลัก ให้มีฐานแฟนเพลงที่แบบ ยึด ติดตามเราเป็นหลักได้นะครับแล้วในวงกว้างด้วยนะครับไม่ใช่ในวงแคบเป็นอินดี้เท่านั้นแต่ว่าในวงกว้างด้วยนะครับ อันเนี้ย มันเกิดทำให้มันมีสีสันขึ้นมามากๆเลยผมเชื่อว่าในงานด้านอื่นๆหรือว่าในชีวิต ด้านต่างๆชีวิตดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็ทำได้คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตตามแบบแผนคนอื่นต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราสามารถสร้างขึ้นมาในแบบที่เป็นของเราได้แล้วทำไอ้ความอินดี้ตรงนั้นอ่ะให้มันเป็น mainstream ซะให้แบบเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อก่อน มันยังไม่มี slow life เลยทำไมเดี๋ยวนี้มี slow life แล้วเออมันก็เริ่มกลายเป็นกระแสหลักไปด้วยได้ได้ด้วยนะครับ ลองค้นลองหาลองดูว่าแนวของตัวเราเป็นยังไงนะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ย จะมีแนวแล้วก็มีสีสันในชีวิตเพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับคราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปินคนไหนติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ